สวัสดีครับ WatchWhat อี พี ยี่สิบ ครับผมกับวันนี้รีวิวเรื่อง Spider-man No Way Home วันนี้อยู่กับเปลวไฟเหมือนเดิมครับ
แล้วก็มิวธัญญาค่ะ
โอเค วันนี้เรียกว่าไงเดี๋ยวจะกลับมารีวิวหนัง เป็นภาพยนตร์นะเป็นภาพยนตร์เรียกว่าส่งท้ายปีเนาะฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปีเลย
แล้วก็เป็นหนังในรอบกี่ปีวะ ปีหรือสองปีในการกลับไปดูในโรง
ใช่ แล้วก็รอบนี้คือมันกินป๊อปคอร์นลงได้แล้ว
อืม
เพราะวันนี้เราเราไปดูที่ไหนนะ เราไปดูที่
เมกาซีนีเพล็ก
ใช่ก็คือเมกาบางนา
ใช่
โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็มันเป็นสไปเดอร์แมนแน่นอนว่าหลายคนรู้จักฮีโร่ตัวนี้มาสักพักหนึ่งละ ถูกปะ
อืม
แล้วก็มันมีมาหลายเวอร์ชันแล้วถูกไหม
ใช่ อันนี้เป็นเวอร์ชันที่สาม
ใช่ ถูกต้องเพราะเวอร์ชันแรกเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันของแซมไรมี่ที่นักแสดงนำเป็นโทบี้แม็กไกวร์แล้วก็เวอร์ชันสองจะเป็นของแอนดรูว์การ์ฟิลด์ใช่ปะเออแต่ว่าเวอร์ชันสองแต่คือเอาง่ายคือมันมีมาทั้งหมดแล้วกี่ภาคเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเวอร์ชันแรกสุดของแซมไรมี่อ่ะ
มีสาม
มีสามภาคใช่ปะ
อืม แล้วก็ของแอนดรูก็จะมีสอง
ใช่
แล้วก็มีทอมก็จะเป็นสาม
ใช่เป็นสามเนาะ
อืม
ไม่ไม่นับที่ไปรวมอยู่ในอเวนเจอร์นะ
เออ อันนี้ไม่นับ
<laughs> โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่า เออ Spider-Man No Way Home อ่ะ มันต่อจากภาคอะไรนะ
Far From Home
Far From Home ใช่แม่งชื่อจำยาก
อืม
<laughs> ใช่มันต่อกันเลยแบบในเรื่องมาต่อกันเป๊ะๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดยเล่าถึงเหตุการณ์ที่หลังจากภาค Far From Home ว่าไงนะ ตอนก่อนจบ
Miss Mysterio อืม
Mysterio เออใช่
ใช่ก็คือเป็นการเปิดเผยตัวตนของตัว Spider-Man
ใช่
อืมว่าเป็นใครอะไรเงี้ยทุกทุกคนก็เลยรู้ว่าอ่า Spider-Man คือ Peter Parker
ใช่ ก็เลยนำมาซึ่งความชิบหายในภาคนี้
ใช่ ก็คือจุด อันนี้ไม่อาจจะมี spoil ไหมเนี่ย
ก็ก็ spoil ได้แล้วเลยยังเราว่า spoil แล้วเพราะว่ามันเข้ามาได้หลายวันละ
อืม เพราะจุดเริ่มต้นของหายนะครั้งเนี้ย แค่ว่าไม่ได้เข้า เอ็ม ไอ ที
ใช่ใช่แต่คือเราจะพยายามไม่ spoil เยอะ
โอเค
ใช่ทั้งเรื่องเรื่องเรื่องคือไม่ได้เข้า เอ็ม ไอ ที เพราะเกิดจากเหตุการณ์ที่ตัว Mysterio อ่ะไปเฉลยว่า ปีเตอร์ปาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมนถูกปะ
อืม ใช่ คนมันก็เลยแบบเหมือนมีสองเสียงอะว่า Spider-Man อะคือฮีโร่หรือว่าเป็นตัวร้าย
อ่ะ ใช่เพราะมันก็จะมีในเรื่องก็จะแบบมีการเล่าว่าแบบมีทั้งคนที่แบบอยู่ฝั่งสไปเดอร์แมนนะกับอีกคนที่แบบกับคนที่แบบว่าไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับสไปเดอร์แมนถูกปะ
อืม อืมก็คือคนที่ไม่ได้อยู่ฝั่ง Spider-Man ก็เหมือนคนที่เข้าใจผิดแล้วก็ไปเชื่อ Mysterio ว่า
ใช่
Spider-Man อะคือแบบเหมือนจะทำลายล้างโลก
ใช่ใช่ก็เลยพอเสียงมันแตกเป็นสองฝั่งก็จะเห็นมิติในเรื่องว่ามีทั้งคนเกลียดแล้วก็คนที่ชอบอย่างเงี้ย
อืม อืม
จนแบบนำมาซึ่งเหตุการณ์ที่แบบเราเห็นในตัวอย่างกันนะเนาะเออ
ใช่ ก็คือจริงๆอะทุกคนน่าจะรู้อันนี้ไม่น่าจะใช่ spoil แล้วก็คือตัวร้ายกลับมา
ใช่ตัวร้ายกลับมาแล้วใช้คำว่าคือมันรู้กันอยู่แล้วแหละว่าตัวร้ายกลับมาน่าจะกลับมากันเกือบครบเพราะว่าในตัวอย่างอ่ะมีการเผยให้เห็นถึงตัวร้ายที่เป็นแบบด็อกเตอร์ออคโตพุสเออ
อืม อืม
มีใครอีกนะมีกรีนกรีนกอบลิน
มี อืม
มีแซนแมน
อืม
มีอิเล็กโตร อืมส่วนลิซ่ามีเหมือนกันเออลิซ่ามีถ้าในตัวอย่างเราจะเห็นว่ามีลิซ่าด้วย
ใช่อ๋อที่แบบโดนต่อยแต่ว่าไม่มีใครเห็นว่าใครต่อย
ที่เหมือนกิ้ง ใช่ใช่ที่แบบว่าเฮ้ยเชื่อทำไมตัวอย่างเป็นอย่างนั้นวะ
เออ
ซึ่งอันนั้นมันคือตัวอย่างของประเทศบราซิลนะแต่ว่าตัวอย่างที่ปล่อยให้มันเป็นแบบ
อ่า
international อย่างเงี้ยก็คือ ไม่เห็นไม่ไม่มีจังหวะนั้นเออ
อ่า
ใช่ใช่เราจะพยายาม spoil ให้มันน้อยที่สุดละกัน
น้อยที่สุด
อ่ะมิวคิดยังไงกับเรื่องนี้ตอนที่แบบดูอ่ะ
ก็อย่างที่คุยกับเปลอะถ้าเกิดว่า เอาโดยรวมเลยอะ ประทับใจแต่ว่าถึงสิบไหมอะก็คือไม่ถึงสิบแต่ถ้าเรื่องแบบ
อืม
fan service อะอันนี้คือสิบเลย
ใช่เพราะเราได้เห็นการกลับมารวมกันของเหล่าตัวร้ายและเป็นแบบหน้าเดิมอ่ะ แต่ละคนคือคนที่เคยแสดงในบทนี้มาแล้ว
อืม
แล้วก็เขาก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง มันเหมือนกับว่าเราได้เห็นสไปเดอร์แมนของสาม generation น่ะ
ใช่
ไม่ใช่สิใช้ว่าตัวร้ายสาม generation จากสไปเดอร์แมนเออมาอยู่รวมกันตรงนี้
อืมแล้วก็ Spider-Man สาม สาม generation ด้วย
เอาเหรอ spoil เลยเหรอ
แหมตอนแรกก็พูดออกมาแล้วอย่าลืมไปเขียนตรง
<laughs>
bio นะมี spoiler alert
เออเออใช่ใช่ก็คือเป็นการรวมกันแต่ว่าเนื้อเรื่องมันจะแบบ มันจะเรียกว่าไงเดี๋ยวมันจะไม่ได้แบบ เป็นไปแบบตามตัวอย่างแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด
อืม
เออมันยังมีอะไรแบบมันจะมีมิติอื่นในเรื่องที่แบบจะพยายามเล่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกอ่ะเราคิดว่าทิศทางของ
อืม
Marvel อ่ะคือต้องเก็ตก่อนนะว่า Spider-Man เขาอยู่กับ Sony Picture แล้วเขาจะต้องแบบต้องการมารวม เหมือนกับว่าต้องการแบบมารวมกับ Marvel Cinematic Universe
อืม
มันแยกกันนะเพราะว่า Spider-Man เนี่ย Sony ซื้อลิขสิทธิ์ไปนานแล้วแล้ว Marvel กลับมาไม่ได้
อ่า
เออเออก็เลยเราก็เลยจะเห็นว่า Spider-Man เนี่ยมีมาแล้วสามภาคแล้วเราทั้งสามภาคเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบ Sony ทำเองหมด
อืม
ยกเว้น Spider-Man ของ Tom Holland ที่จะเป็นแบบร่วมมือกับฝั่ง Marvel แล้ว
มาเวลอืม
แล้วคุยกันว่าเราจะแบ่งรายได้กันอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าภาคเนี้ยวิธีการเล่าอ่ะจังหวะการเล่าอ่ะคล้ายกับภาคเดิมนะ
อืม
อืมจะมีแบบ เปิดต้นมาหนักหน่อยแล้วไปเบาแล้วก็ค่อยๆแบบไล่สเกลขึ้นไปใหม่อย่างเงี้ย
อืม
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยสไปเดอร์แมนภาคเนี้ยจะมีวิธีการเล่าอะไรต่างๆเนี่ยที่ คล้ายกับของเดิมคือจังหวะของหนังอ่ะจะคล้ายกับของเดิมมาก
อืม
มันก็ไม่แปลกนะเพราะมันเป็นผู้กำกับคนเดียวกันทั้งสามภาคเลย
อืม
แต่ว่าพอมันเป็นผู้กำกับคนเดียวกันทั้งสามภาคอย่างเงี้ยเรากลับรู้สึกว่ามันก็จะมีจุดด้อยอยู่ ตรงที่ว่าฉากแอคชั่น
อืม
สังเกตดูนะว่าใน Spider-Man ทั้งหมดสามภาคเรารู้สึกว่าฉากแอคชั่นน่ะเป็นสิ่งที่ ไม่ได้น่าตื่นเต้นหรือน่าลุ้นหรือน่าเอาใจช่วยอะ
เราด้วยความที่ภาคเนี้ยเหมือนตัวร้ายมันเยอะปะ
ใช่มันเยอะ
มันก็เลยแบบเหมือนต้องรีบ
ใช่ใช่เหมือนมันต้องเกลี่ยบทพยายามจะต้องเกลี่ยบทให้ได้อย่างเงี้ย
อืมมันก็เลยแบบสู้เสร็จเร็วมาก
ใช่ แล้วก็หลายอย่างที่แบบมันดูไม่ make sense ในในบางพล็อตอย่างเงี้ยเราว่าไป่ดูดีกว่าจะรู้ว่าเราเราคิดว่าหลายคนจะคิดเหมือนเราว่าตรงนี้มันดูไม่
ใช
make sense จริงๆว่ะ
อืม
มันเหมือนกับเป็นพล็อตที่แบบปล่อยว่างไว้อย่างเงี้ยโดยที่แบบว่า ตั้งใจมาเพื่อขายความเป็น fan service ส่งท้ายปลายปีอย่างเงี้ย เออ มีอะไรอีกอะที่รู้สึกว่าไม่โอเคมีมั้ย
ที่ไม่โอเคเหรอ มันไม่ได้ถึงกับไม่โอเคมันแค่แบบรู้สึกแบบไม่สมเหตุสมผลในบางที
อืมอืมใช่ก็เหมือนมันเป็นจุดที่แปลกๆของหนังสไตล์ Spider-Man อยู่แล้วเพราะมันก็ตั้งแต่เวอร์ชันแรกเวอร์ชันสองแล้วก็มาเวอร์ชันนี้ก็ยังแบบมีความนิดๆหน่อยๆอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเราแต่ว่าเราอะรู้สึกว่าการที่แบบว่าตัวร้ายรอบเนี้ยที่เป็น Green Goblin อะใช้คนนักแสดงคนเดิมอะเราว่าเขาแสดงถึงบทมาก
ทุกคนเข้าถึงบทบาท
ใช่เรารู้สึก
ได้เหมือนเดิม
พอพอเอาตัวนักแสดงเก่ากลับมาที่ผ่านมาเราจะสังเกตนะว่าตัวร้ายใน Spider-Man อาจจะดูแบบดูไม่ค่อยน่ากลัวไม่ค่อยดูมีมิติแต่พอมาในเวอร์ชันเนี้ยที่เป็น
อืม
Green Goblin น่ะเรามองว่าวิลเลียมเดโฟแสดงดีมากดูน่ากลัวมาก
ใช่
จำฉากแอคชั่นกลางเรื่องได้ปะที่ที่สู้กันน่ะแล้วแบบ Green Goblin แบบเล่นงาน Spider-Man จนแบบเละเทะไปเลยอ่ะเออ
อ่าอ่าจำได้จำได้
เราอ่ะชอบฉากนี้มากเพราะเรารู้สึกว่าตัวร้ายแม่งต้องอย่างนี้ดิตัวร้ายต้องมีความน่ากลัว
ก็เอาจริงๆก็คือเหมือนแบบภาคเนี้ยที่กลับมากันอะมีกรีนกอบลินที่น่ากลัวที่สุดแหละ
ใช่
ตัวอื่นก็คือเฉยๆมาก
ใช่เรายิ่งรู้สึกว่าตัวร้ายที่ผ่านมาของ Spider-Man ในแบบตั้งแต่ภาคของแอนดรูว์การ์ฟิลด์มาเลยอ่ะรู้สึกตัวร้ายดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่ากับเท่ากับ Green Goblin ของวิลเลียมเดโฟตัวเดียวอ่ะ
อืม
เพราะดูเหมือนกับว่าเฮ้ยก็เป็นแค่แบบมีฉีดเซรุ่มใส่มีไอมีเจ็ตบินได้อย่างเงี้ยแต่กลายว่ามันลูกเล่นมันเยอะมากแล้วฉลาด
อืม ใช่
เออเราก็เลยมองว่าเนี่ยการที่แบบเอาวิลเลียมเดโฟกลับมาอย่างเงี้ยมันทำให้แบบมันดูมีมิติมากขึ้นเออดูเป็นตัวร้ายที่แบบไม่ได้แบบมีด้านเดียวไม่ได้แบบดูเบาดูเบาหวิวอย่างเงี้ยเออมีอะไร
อืม เป็นตัวร้ายที่ไม่ได้เชื่อตัวดีได้ง่าย
ใช่เราเราชอบมากการถ่ายทอดออกมาของวิลเลียมเดโฟคือดีมากแล้วสังเกตนะว่ารอบในสไปเดอร์แมนอะเหมือนกับว่าจะเป็นแบบการปูไปสู่
ๆอืม
multiverse ของ Marvel แล้วอะแบบเต็มๆเลยอะใช่
ชัดเจนมากเออ
คือที่ผ่านมาเราสองคนอะจะไม่ได้ดูพวก Eternal อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไม่ค่อยรู้ว่า multiverse มันถูกพูดถึงในเรื่องก่อนหน้านี้ไหมถูกปะ
อืม
แต่ว่าด้วยส่วนตัวเราอะเราดู What If มาก่อนอย่างเงี้ยมันก็มีการพูดถึง multiverse บ้างแต่มันเป็นซีรีส์ไงเพราะรอบเนี้ยจักรวาลหนังอะมีการพูดถึง multiverse แบบจริงๆจังๆขึ้นมาแล้วมันกลับเป็นการปูไปสู่ปูไปสู่เรียกว่าไง Doctor Strange Doctor Strange ใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ใช่ที่กำลังจะมาอ่า
ใช่จริงๆแล้วเว้ยต้องบอกอย่างนึงว่า Spider-Man รอบเนี้ยถ้าใครดูจบแล้วอย่าเพิ่งลุกออกจากโรงนะมันมีสอง end credit
อืม
เออ end credit แรกต้อง spoil ปะไม่ต้อง spoil หรอก end credit แรกจะเป็นจริงๆแล้วเราว่า end credit แรกอะทุกคนน่าจะพอเห็นแบบโดน spoil มาบ้างละจะเป็นการเชื่อมโยงของเรื่องนึงมาสู่อีกเรื่องนึงได้ในระดับนึงแล้วก็ส่วนอีก
อืม
end credit นึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของอันนี้อันนี้เราว่า end credit สองอะคนเห็นทั้งคนเห็นทั้งโลกแล้วเพราะด้วยความที่ว่า Spider-Man บ้านเรามันฉายช้า
อืม
แต่เมืองนอกอะเขาเอา end credit สองไปทำเป็น teaser หนังไปแล้ว
โอเค
ก็คือเป็น teaser ของ Doctor Strange ภาคสอง
อ่า
ที่จะไปโผล่อยู่ใน end credit
เอออย่างนี้คนคนก็น่าจะเห็นกันเยอะแล้ว
ใช่เราก็เลยไม่ถือว่าเป็นการ spoil นะตรงนี้แต่วันนี้สอง end credit เราแนะนำว่าก็นั่งรอดูก่อน เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าเราเป็นแบบเป็นแบบเป็นแฟนมาเวลปลอมเอาแบบมึงลุกกันก่อนทำไมจริงๆคือแบบก็มานั่งนานอะไรอย่างงี้
อืม
เออ นะ คือ มองว่าเอาว่าภาคเนี้ยทำมาเพื่อ fan service จริง
ใช่พอรู้สึกว่าการเปิดตัวมาในเรื่องก็คือแบบทุกคนก็อื
ๆใช่
ม
ใช่แล้ว แล้วรู้สึกว่าดูภาคเนี้ยรำคาญทอมฮอลแลนด์มาก
เป็นคนโลกสวย
ใช่รำคาญมาก รำคาญจริงๆคือแบบแต่เราคิดว่า Marvel Success นั้นทำให้เรารำคาญมันได้อะ
<laughs>
เออ
เหมือน character มันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วปะ
ใช่เพราะตั้งแต่ที่มันโผล่ครั้งแรกตอนไอ้ Civil War อะที่ Spider-Man โผล่มาสู้กับกัปตันอเมริกาจำได้ปะก็พูดอย่างนี้แหละพูดอยู่นั่นน่ะพูดไม่หยุด
อืม จ้อเป็นคนจ้อ
ใช่ ใช่เป็นคนเออใช่เป็นคนเป็นสายจ้อจริงๆ ไม่พูดเก่ง
แต่เป็นคนที่แบบ อยากพยายามลองทำก่อน
ใช่ใช่
แบบโดยที่แบบไม่ค่อยฟังใครอ่ะ
ใช
เอ่อ
อืมใช่ต่อให้มีคนเตือน
คิดว่าคนจะเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ยเออมองคนในแบบแง่ดีไปหมด
ใช่ใช่ ใช่ก็อาจจะเพราะด้วยความที่มันเป็นเด็กปะเพราะในตามเป็นเรื่องคือเพิ่งจบ college จบอะไร
ไฮสคูล
high school เออกำลังจะเข้า
อืม
college ใช่ปะ
ใช่
อายุประมาณเท่าไหร่อะถ้าอเมริกาที่จะจบ high school
ก็ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดป่ะ
ก็ถือว่าเด็กปะ
ก็เด็ก
เด็กถือว่า character ดูไม่ได้โตตั้งแต่แรกเหมือนกับที่ผ่านมาทุกๆภาคปะ
อืมแล้วด้วยความที่เหมือนสไปเดอร์แมนอะทำงานมาเป็นทีมตลอด
อืมอืม
พอแบบมาสู้คนเดียวก็อย่างแบบงงกันว่าเอ้ยทำไมตอนนี้สู้กับกรีนกอบบินก็คือแบบดูแบบอ่อนด้อยไปเลยอะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่าด้วยความที่นางแบบทำงานเป็นทีมมาตลอดแล้วพอมาเดี่ยวอ่ะมันก็เลยแบบเหมือนเป๋อะแต่พอมันก็จะมีฉากหนึ่งที่มันไปคุยกับ
เอออยู่กับอเวนเจอร์เออ เออ
รุ่นพี่อีกสองคน
เออเออ
อีรุ่นพี่สองคนก็บอกว่าเขาทำงานเดี่ยวมาตลอดเขาไม่เคยทำงานเป็นทีม
<laughs> ก็ก็ก็นั่นเหมือนกันเออแต่มันต่างยังไงนะเพราะมันคนละยุคใช่ป่ะล่ะ
เออ ใช่
อุ้ยจริงๆแล้วเรื่องนี้เราว่ามันให้คะแนนยาก เพราะกับเราก็จะเอียงไปทาง fan service
ก็คือเราจะมีสองคะแนนก็คือถ้า fan service ก็คือจะถ้าพามิวก็คือให้เต็ม
ใช่ใช่เราก็ให้เต็มเป็นในแง่ของ fan service
อืม
แต่ในแง่ของความแบบเป็นหนังที่แบบต้องมาดูไม่ได้ดูเพื่อจับผิดแต่ดูเพื่อความบันเทิงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราอะจะรู้สึกว่าให้แปดยังดูเยอะไป
อืม
ให้สักเจ็ดจุดห้าเราว่าโอเคนะเพราะเราคิดว่า plot hole มันเยอะ plot hole มันเยอะมากแล้วหลายเรื่องไงเนี่ยการกระทำของบางตัวละครหลายตัวละครอย่างเงี้ยมันดูไม่
อืม
make sense ขนาดนั้นไม่คือมันไม่ make sense เลยดีกว่าเราใช้คำนี้เลย
อืม
อืม
ถ้ามิวให้แปดจุดห้า
อืม
เพราะอย่างที่คุยกับเบลไปอันนี้คือพูดมันเป็นจะเป็น spoil ไหมเนี่ยว่าหักตรงไหน
ก็เรา spoil ไปหมดแล้วอ่ะ
ก็คืออะอย่างที่หักก็คือ ตัวร้ายเชื่อใจสไปเดอร์แมนได้ง่ายมากว่าจะช่วยให้กลับมาเป็นแบบคนธรรมดาแบบกลับไปแบบในยุคของตัวเองแล้วจะแบบไม่ตาย
อืม เออเออเออ
เออทำไมแบบด็อกเตอร์ออคโตพุสถึงช่วยแล้วก็แบบเป็นคนแรกที่ทดลองแล้วสำเร็จ
ใช่ใช่
เออแล้วอย่างที่สอง การที่เหมือน ที่ที่ทำแบบวิธี เขาเรียกว่าที่เข้าแลบปะแล้วแบบ
มันดูง่ายไปหมด
มันดูง่ายไปหมดเลยแบบคิดว่าเอ้า แล้วรุ่นพี่สองคนบอกว่าเขาเก่งวิทยาศาสตร์แล้วทำไมคุณถึงไม่ทำตั้งแต่ตอนใน ภาคของคุณวะ
นี่คือรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะสรุปว่าคืออีกกล่องที่โทนี่สตาร์คทิ้งไว้นั่นคือกล่องสารพัดนึกมากเลยอะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
อืมโอเค
แล้วก็แบบอ๋อแล้วทำไมตอนภาคภาคภาคมึงทำไมมึงแบบไม่วิทยาศาสตร์บ้างอะ
ใช่ แล้วอืมใช่มันก็น่าหักนะแล้วเรารู้สึกว่ารวมถึง ฉากการสูญเสียตัวละครตัวละครหนึ่งอันนี้ขอไม่สปอย
อืม
เรารู้สึกว่าไม่ซึ้งไม่ซึ้งเลย
อืม ฉากที่ซึ้งที่สุดสำหรับมิวอะคือฉากที่ เอ็มเจ
อย่านะ อย่านะ
อันนี้คือจะ spoil เลยปะ
<laughs> ก็คือฉากที่ เอ็ม เจ ตก
ใช่แล้วแบบแอนดูไปช่วย
ใช่แต่มันมีอยู่ในตัวอย่างแล้วไงว่าเป็น เอ็ม เจ ตกแต่ไม่ไม่เห็นว่าใครไปช่วยอย่างเงี้ยก็ลองไปดูกันเอง
เออ อันนี้คือแบบทัชจริง <laughs> อย่าลืมเขียน
นี่คือสปอยสุดขีดมากเลยอ่ะ ใช่แต่ต้องเขียนติดไว้ว่าสปอยหนักมากเออ
ว่ามี spoil alert เออ
อู้เราอ่ะเราหักฉากแอคชั่น เรารู้สึกว่าผู้กำกับอ่ะจอห์นวัตอ่ะก็ทำได้แค่นี้แหละในฉากแอคชั่นอ่ะทำได้แค่นี้จริงๆเพราะใน
อืม
Spider-Man สามภาคที่ผ่านมาแอคชั่นก็อยู่ประมาณเนี้ยยิ่งฉากจบอ่ะเรากลับรู้สึกว่าโห ฉากจบที่แบบว่าตัวร้ายเยอะๆอ่ะ
อืม
มันต้องอลังการกว่านี้มันต้องแบบ มันต้องไม่เล่นกับมันต้องไม่เล่นกับสีดำอ่ะมันเป็นแบบฉากกลางคืนอ่ะซึ่งเราไม่โอเคมากเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนกับเหมือนกับมันเป็นการกลบ
เออมันกลางคืนจริง
ซี จี ที่ลอย
อืม
เพราะในระหว่างนั้นเราก็ยังเห็นแบบ ซี จี ที่ลอยอยู่บ้างนะแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงแต่พอแบบมาฉากสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าจงใจเลยว่าแบบ เล่นกลางคืนแล้วแบบดูไม่ค่อยรู้เรื่อง อืม
ปวดหัวปะ
ปวดหัวปวดหัว เนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดสไปเดอร์แมนลองเปลี่ยนผู้กำกับอย่างเงี้ยก็อาจจะดีขึ้น อาจจะดีขึ้นในแง่ของเรื่องของฉากแอคชั่นนะ
อืม
ส่วนบทหรืออะไรอย่างเงี้ย เราอะรู้สึกว่าก็กลางๆไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมาก
อืม
อืมเพราะเรื่องของเรื่องแค่เข้า เอ็ม ไอ ที ไม่ได้มันมันมีแค่นี้จริงๆ
ใช่มันเลยแบบไม่ make sense แค่แบบว่าอ่ะเนี่ยมึงเข้า เอ็ม ไอ ที ไม่ได้แล้วก็ไปขอขอหมอแปลกให้ช่วยเลย
ใช่ใช่
แล้วที่แปลกไปกว่านั้นก็คือหมอแปลกโอเคช่วย
ใช่ใช่
ซึ่งมันแบบมันมันง่ายไปหมดอะ
ใช่
เออ
เหมือนเหมือนตั้งใจแบบเล่าให้มันง่ายเกินไปอย่างเงี้ย เออเพราะเราอะคิดว่าแบบอยากให้มันแบบ โทนมันดูหนักกว่านี้ขึ้นไปอะเพราะว่าที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าสไปเดอร์แมนมันเล่าด้วยความเบาแล้ว ทุกภาคของสไปเดอร์แมนอะ คนจะโฟกัสที่ตัวร้ายมากกว่า
อืม
อย่างกับภาคแรกอะที่ออกมา ก็คือตัวร้ายดังเลยก็คือ Vulture จำจำชื่อคนที่แสดงไม่ได้
อืม
เออส่วนภาคสองก็เป็น Mysterio ซึ่งคนที่แสดงก็เป็นเจค จิลฮานซึ่งดังมากอยู่แล้วเรารู้สึกว่า
อืม
Mysterio แม่งก็ดูเท่กว่าสไปเดอร์แมนอีกอย่างเงี้ยบทก็ดูจืดไปเลยสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ย
อืม อืม
พอมาภาคเนี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนเขาพยายามจะเอาสไปเดอร์แมนทำมาได้เป็นศูนย์กลางให้ได้แล้วก็ใส่ตัวร้ายตัวอื่นเข้ามาอย่างเงี้ย เราอะรู้สึกว่าฉากแอคชั่นที่สุดในเรื่องอะคือฉากบนสะพานที่อยู่ในตัวอย่างอะ
อืม
อืม เพราะนั่นคือฉากแอคชั่นที่ดีสุดในเรื่อง เพราะรู้สึกว่าการโผล่มาของด็อกเตอร์ออคโตพุสอะมันดูน่ากลัว
อืม ใช่
ดูน่ากลัวมากแล้วดูเป็นตัวร้ายที่แบบว่าโอ้โหแม่งเก่ง แล้วฉากพูดแบบ Hello Peter โอ้แม่ง
อืมแล้วก็แบบ you- you're not Peter Parker นี่คือแบบ หน้าแม่งได้มากเลยอะ
ใช่ แต่ก็ถือว่าเป็นนักแสดงคนเดิมหมดเลยไงมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแบบย้อนสู่วันวานว่ะอะไรเงี้ย
อืมแต่แล้วมันก็แบ่งแบบความแตกต่างของแต่ละ universe ได้ชัดเจนมากเลยนะแบบถ้าอย่างในแบบของทอมฮอลแลนด์อ่ะ ก็คือเหมือนเทคโนโลยีคือทันสมัยไปหมด
ใช่ใช่
อืมแต่ถ้าเกิดแบบเทียบของอีกสอง generation ก็คือแบบมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ใช่
เออ
นั่นแหละก็ว่ากันไปว่าแบบใครดูแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงก็บอกได้ คือไม่ได้จะแบบมาตำหนิอะไรขนาดนั้นนะแต่คือเราเรารู้สึกว่านี่มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวไงเพราะเราก็เสียเงินเข้าไปดูถูกปะ
อืม
เราก็ต้องคาดหวังกับปริมาณเงินอ่ะที่นั่งมาสามร้อย <laughs> ซึ่ง
แต่ถามว่าประทับใจไหมมันก็ประทับใจ
ประทับใจมันเป็นหนังส่งท้ายปลายปีที่เราว่ามันโอเคเลย
เออ
ยิ่งดูแบบเป็นแบบอุ้ยความบันเทิงอ่ะเราว่าได้นะ แล้วก็ดีมากด้วย
มันเหมือนแบบแอบกลับไปในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ก็อ่ะสรุปก่อนคะแนนให้เท่าไหร่
มันให้แปดจุดห้า
โอเคเราให้ เจ็ดจุดห้า แล้วกัน
อืม
เออ มันมันไม่ได้น้อยนะ <laughs> เอาจริงมันไม่ได้น้อยนะ
<laughs>
โอเคก็ถือว่าเป็น Spider-Man ส่งท้ายปลายปีแล้วก็ตอนนี้ได้ข่าวมาแล้วว่าถึงพันล้านไปแล้วทั้งโลก อืม
เขามาแรงจริง
เขาบอกว่าเป็นเป็นหนังที่แบบว่ารายได้โตเร็วกว่า Avenger ภาค Infinite War
คือด้วยความที่ทุกคนอ่ะ มันเหมือนแบบก็รู้มาด้วยว่าแบบทั้งสามแบบสามคนมันจะแบบอยู่ในเรื่องเนี้ย
ใช่เขาก็อยากมาเห็น
คนมันก็เลยเออยิ่งอยากด
ว่าเหมือนกับเป็นการดึงกลุ่มผู้ชมในสามวัยอะเข้าไป
ู ใช่
เหมือนเราแบบได้เจอเพื่อนบ้านที่แสนดีตามคอนเซ็ปต์สไปเดอร์แมนอะต้องเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีของคนทุกคนใช่ปะ
อืม
เออมันก็เลยทำให้แบบว่าโอเคแหละ ว่าแบบน่าดูน่าไปดูอย่างเงี้ยเราว่าปัญหาหลังจากนี้คือการเล่าเรื่องต่อไปของสไปเดอร์แมนละที่แบบสไปเดอร์แมนจะต้องแบบไม่มีทั้งเพื่อนไม่มีป้าไม่มีใครคือไปอยู่ตัวคนเดียวละ
อืม
แล้วว่าหลังจากนี้เราจะเริ่มสนุกละเพราะว่า มันจะ dark เราคิดอย่างนี้นะเพราะว่าอยู่ตัวคนเดียวเลยชุดก็เย็บเองอะไรเองหมดอะ
ใช่
ก็ประมาณนี้ถือว่าแบบน่าสนใจมากก็แบบจะเป็นยังไงต่อเนาะ อืม
ติดตามกันต่อไป
ใช่ใช่ โอเคก็วันนี้ถือว่าปิด WatchWhat อี พี เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบไปเลยละกันแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอัด อี พี ยี่สิบเอ็ดต่อ <laughs> ถึงไม่ดูหนังเยอะเหลือเกินโอเคครับสำหรับวันนี้ WatchWhat อี พี ยี่สิบ กับ Spider-Man
No Way Home
ก็เท่านี้ก่อน
ได้
เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ